วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นใหม่แล้วกันว่ามันเป็นยังไงฮะ เปิดมา 16,990 i3 10105F การ์ดจอ 1050 Ti RAM 16 GB Power Supply เนี่ย 550 วัตต์ SSD 240 GB Hikvision แล้วก็เคสเป็น iHAVECPU ต่อมาฮะ 24,590 เป็น i3 12100F การ์ดจอ RTX 2060 เมนบอร์ดนี่เป็น ASUS Prime H610 นะครับ RAM 16 GB และ Storage เนี่ยเป็น Samsung ครับ Power Supply 600 วัตต์ 80 plus ข้ามมาที่ AMD กันบ้างครับ 23,990 Ryzen 5 3600 การ์ดจอ RTX 2060 RAM 16 GB 3200 Storage 250 GB น่าสนใจนะเอาตรง ถ้าใครอยากลอง AMD Ryzen 7 5700X พร้อม RAM 16 GB ชิปเซ็ต B550 การ์ดจอ RTX 2060 แถมชุดน้ำอันนี้คือแถมอยู่แล้วนะครับ เป็น Zotac Spark ครับ น่าสนใจจัดๆตรงนี้ 33,990 เลือกเครื่องให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ใช้ครับ แค่นั้นก็แฮปปี้แล้วสวัสดีครับ